สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะพามาแนะนำให้รู้จักต้นบีโกเนียนะคะเพื่อนๆที่บ้านของเราจะมีสามสายพันธุ์เนาะ นะคะ ต้นนี้จะเป็น ผึ้งบานนะคะ ดอกเขาก็จะสี ออกชมพูชมพูนะคะ แล้วก็คลิป ก็จะเป็นชมพูเข้มเนาะเพื่อนๆเห็นไหมคะเนี่ยบานเต็มที่ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แหล่งกำเนิดของเขามาจากทวีปเอเชียและอเมริกานะคะ ลักษณะใบของเขาเนี่ยค่ะจะ ขึ้นอยู่กับสายพันธุ์นะคะ ซึ่งบีโกเนียเนี่ยจะมีหลายสายพันธุ์ด้วยกันเนาะ บางสายพันธุ์ก็จะเป็นรูปหัวใจ รูปรี แล้วก็จะมีขอบหยักนะคะ เขาจะเป็นพืช คลุมดินนะคะ บางคนก็เลี้ยงในกระถางหรือกระถางห้อยแขวนนะคะ กระถางแขวน แล้วก็ถัดมาเนี่ยค่ะ ส่วนใบของต้นนี้จะงามมากเลยนะคะ จะเหลื่อมๆ เห็นไหมคะ ในกลางแดดมันจะแบบแวบๆนิดนึง จะเป็นสี น้ำตาลออกทองแดงทองแดงนิดๆนะคะ ซึ่งดอกเขาจะสีส้ม อ๋อ ลืมแจ้งไปนะคะ บีโกเนียเนี่ยค่ะ จะมีดอกเป็นสีขาว สีส้ม สีชมพู และสีเหลือง ของบ้านเรามี สามสีแล้วล่ะ ก็คือเมื่อสักครู่ชมพู แล้วก็นี่เป็นสีส้มเนาะ แล้วก็อันนี้ น่าจะเป็นสีขาวนะคะเพื่อนๆ ใบก็ สีต่างกันด้วยนะเพื่อนๆนะคะ เขาจะไม่ชอบแดดจัดนะคะ ต้องเอาไว้ในร่มรำไรเนาะ การให้น้ำ ก็คือแล้วแต่วัสดุปลูก ถ้าดินโปร่ง เราก็ให้ทุกวันได้ แต่ว่าอย่าแฉะนะคะเพื่อนๆ ต้นเขาจะมีความสูงจากพื้นดินก็ประมาณ สิบห้าถึงสี่สิบห้าเซนติเมตรนะคะ มาดูต้นนี้ดีกว่าเนาะ สวยมากเลยค่ะ การขยายพันธุ์นะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆสามารถขยายพันธุ์เขาได้ด้วยการ เมล็ดอย่างเงี้ยค่ะ อย่างต้นเนี้ยเห็นไหมคะ เมล็ดเราก็เก็บไว้อยู่นะคะ เมล็ด เนี่ยต้นนี้ก็มีเริ่มมีเมล็ดแล้ว แล้วก็ปักชำจากกิ่ง แล้วก็ใบ ที่บ้านนะคะ จะบอกว่าเขาขึ้นมาเองนะเพื่อนๆ แล้วก็ช้อนมาใส่กระถางเนาะ อ่า มาดูต้นนี้ อย่างต้นเนี้ยค่ะ เขาขึ้นมาในกระถางชวนชม ซึ่งเขาจะแตกต่างกันมากเลยนะคะ ชวนชมจะชอบแดด <laughs> ส่วน ต้นนี้จะแบบไม่ชอบแดดมาก เราก็เลยแบบเอาไว้กึ่งๆกับกึ่งๆเนี่ยค่ะ เอาไว้ประมาณนี้ สวยงามมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ ให้ดูต้นนี้อีกรอบเนาะ ให้ดูรอบๆเลย นี่ก็งาม ดอกเวลาบานนี่น่ารักมากๆเลยค่ะ ต้นนี้ขอบอกเลยนะคะว่าเขาบานนานแล้วนะคะเพื่อนๆจะเดือนนึงแล้วค่ะ ก็คือเขาก็โรยไปบ้างให้เมล็ดเนี่ยค่ะ ที่เราเอามาไว้ตรงใกล้ๆดิน เพราะว่าเผื่อเมล็ดเขาปลิวเขาก็จะได้เกิดขึ้นเองเนาะ นะคะ ส่วนต้นนี้ก็เริ่มจะโรยแล้วอะค่ะ แต่ก็มีการให้ดอกบ้างเล็กๆน้อยๆเนาะเนี่ยค่ะ ดอกจะสีขาวน่ารักน่ารัก ดอกเขาก็คือดอกนี้ โอเค หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้นะคะ ก็คือ พามาให้ชมบีโกเนียเนาะ แต่ละสายพันธุ์ว่าใบแล้วก็ดอกสีดอกก็จะแตกต่างกันนะคะ ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะจ๊ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ